สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานเด้อครับมื้อนี้มีโอกาสดีครับได้ออกบ้านออกเลาะท่ามกลางบรรยากาศมืดฟ้ามัวดินครึมๆคือเก่าครับบ่ไปไกลครับมื้อนี้มาแวะชมสวนผลไม้ครับแต่ว่าบ่แม่นทุเรียนเด้อพี่น้องมื้อนี้เป็นสวนส้มโอครับส้มโอทับทิมสยามชื่อดังของอำเภอภูเขียวเขาเนี่ยพี่น้องนี่เจ้าของเราอะพี่น้องจำเราได้บ่บ้านสวนเราก็สวยสวยเด้อครับบ้านท่ามกลางธรรมชาติไปไปรู้จักกับเจ้าของเราก่อนครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ชื่อหยังครับเจ้าอะ
ผมชื่ออ่าพ่อพอบุญมีเดิมกะยอม
บ้านนี้หยังครับนี่
บ้านเรือหมู่สองตำบลกุดยมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับผม
ครับหลังจากเกษียณท่านก็ได้เกษียณบ่นี่ครับ
เกษียณแล้วล่ะครับเกษียณได้ห้าปีหกปีเข้านี่ล่ะครับผม
ครับ
อ่า
เกษียณแล้วมาทำสวนติครับเป็นเกษตรเต็มขั้นบ่ครับบัดนี้
อ้าวกะ คือเกษียณแล้วก็บ่มีแนวเฮ็ดแนวหยังก็คิดไปว่าโอ้สิเฮ็ดจั่งใดดีน้อพอได้ให้ชีวิตเรานี่มีความกระฉับกระเฉงบ่เหงาบ่เซ็งในเจ้าของนะก็เลย
ครับ
พอดีก็ลูกชายก็พาไปอ่าเบิ่งสวนส้มโอทางบ้านแท่นเพิ่นนั่นล่ะบัดนี้ก็พอดีว่าเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็เราก็มักป่ามักสวนอยู่แล้วลูกก็ว่า
เลยจัดเต็มรูปแบบเลยบ่ครับนี่
เซาเฮ็ดซะพ่ออ้อยว่าซั้นมาเฮ็ดส้มโอนี่ล่ะว่าซั้น
โอ้พลิกแนวจากป่าอ้อยเลย
เฮ็ดแล้วมันจั่ง ครับผม
เลยลงมือทำเลย
เฮ็ดแล้วมันจั่งแล้วเทื่อเดียวว่าซั้นว่า
ครับ
ก็เลยว่าลองมือกันนะซั้น
เลยลงมือเลยมันบ่ครับ
ก็เลยลงมือลงมือคันว่าเฮ็ดก็เฮ็ดให้มันเต็มที่
ครับ
บัดนี้ก็ด้วยที่ว่าใจเราเนี่ยมันมักมักบรรยากาศสวนมักต้นไม้
ครับ
ครับก็เลย
ให้อาจารย์เราเว้ากันไปชมเข้าสวน
ก็เลยทุ่มเทก็เลยอ่ามีความตั้งใจเฮ็ด
เดี๋ยวสิ อาจารย์เราพาไปชมสวนเลยครับบัดนี้เอาลงมือมาได้จักปีแล้วก็ครับ
นะครับ ก็เลยเฮ็ดเต็มที่ที่แรกก็บ่คาดคิดหรอกว่าสิสิสิได้ถึงขนาดนี้นะครับก็เฮ็ดไป้ตามวิถีชีวิตแต่ละมื้อละมื้อก็เฮ็ดไป
โอ แสดงว่าได้เป้าแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
อ่า ครับบัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เออส่งเข้าท่าอยู่ตั่วมันก็ต้นไม้ก็นับมื้อใหญ่มื้อใหญ่เว็น
โอ้ กว้างโอ้บุญมาเข้ามาก็เห็นเว้ย
เราก็มีความผูกพันแล้วก็เราก็
ครับ
ได้ชื่นชมได้เห็นเขาใหญ่ขึ้นแตกยอดแตกหยังเจริญเติบโต
โอ้เป็นสวนส้มโออายุจักปีครับเนี่ยท่านเนี่ย
ก็อ้าว ก็เลยมักนะครับ
ได้จักปีแล้วครับนี่อายุเพิ่นเนี่ย
อ่านี่ได้วันที่สิบกันยาสิถึงเนี่ยครับครบห้าปีเดี๋ยวนี้สี่ปีกว่า
ครบห้าปี โอ้ติดลูกแล้วเรียบร้อย
ครับเรียบร้อยพร้อมจำหน่าย้แล้วครับเนี่ย
โอ พุ่นน่ะ พื้นที่ปลูกจากไรครับอาจารย์เนี่ย
นะ พื้นที่ทั้งหมดนี่ครับที่ที่ที่เขาใส่ปลูกเฉพาะนี่ครับอ่าเจ็ดถึงแปดไร่เนี่ยครับประมาณนี้
โดยประมาณเนาะ
เจ็ดแปดไร่
ปลูกปลูกพันธุ์อย่างนี้ครับท่านอาจารย์
อ่าพันธุ์อยู่นี่อันนี้มันที่เป็นพวกอ่าทองดีครับทองดีทองดีนี่อ่าประมาณ
ทองดี ทองดี
สามสิบต้นนี่ละ
ของดีเอาไว้ได้โชว์
นะครับ เอ่อสามแถวนี่เป็นทองดี
คนพี่น้องเบิ่งวิวสวนเราดูพี่น้องมองนั่ง
แล้วก็ขาวขาวแตงกวานะครับขาวขาวแตงกวามาสี่ห้าต้น
ครับ
นะครับมาพอได้ว่า
นี่ก็เริ่มเป็นหน่วย
จะเป็นหน่วยพอได้ว่าฝากพี่น้องยังไปสละ
ครับ แต่ว่าไฮไลท์แท้ๆสิเป็นพันธุ์ทับทิมสยามแม่นบ่ครับ
นะครับ ครับทั้งหลายส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พุ่นละสิเป็นเป็นทับทิมนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราเน้นทับทิมสยาม
โอ้ปีนี้คือดกแท้ครับนี่แม่ท่านนี่แม่นี่ต้นดกๆแท้
ครับนี่อันนี้อันนี้เป็นเป็นทองดีครับเนี่ย
นี่เป็นทองดี
ทองดี ครับ
เป็นหน่วยมาจากปีแล้วก็คือครับนี่แม่
จริงๆอ่ะมันก็เริ่มเป็นหน่วยมาตั้งสามปีแล้วครับแต่ว่าเราก็บ่เอาไว้
สามปีแล้ว โอ้อายุสามปีเป็นหน่วย
อันนี้พอปีกลายปีที่สี่
ครับ
เราก็เริ่มเอาไว้แน่
ครับ
นะครับ นี่แหละ เดี๋ยวปีหน้าจะเอาไว้เต็มที่
นั่นปีหน้าสิเอาเต็มที่อีก
ครับ เพราะว่ามันมันมันเริ่มใหญ่เป็นรูปเป็นสาวของมันแล้วเด้
นี่บ่เต็มที่เป็นบ่ครับ
เออเขาก็
โอ้อันนี้บ่ครับนี่ทับทิมสยามเนี่ย
ครับนี่ทับทิมสยามเนี่ย
อันที่ผูกไว้นี่คือเพิ่นจองหรือจังไดครับเนี่ย
อ่า
มันคืออีหยัง
อันนี้ กันแดดนะครับเนี่ย
โอ้กันแดด
กันแดดให้เขา
โอ้ผิวบ่สวยดีครับคันถือแดด
ครับมันผิวว่าสวยเขาว่า อันคันไปเที่ยวประเทศนอกบ่ได้ว่าซั่น
โอ้
คันผิวบ่สวย <laughs> เออก็เลย
ที่กินทั้งในก็ได้กินทั้งนอกเลยคือว่ามักผิวสวยแท้
ครับจังว่าผมก็งึดคือกันแหละ
เอ
เอ้อ
คนเราเนี่ยมันต้องเอาหน้าอ้างก่อนเนาะมันบ่อาจารย์โอ้
เออแม่นอยู่แม่นอยู่ครับ
นี่เป็นทับทิมสยามเหมือนบ่ครับ
ครับนี่ทับทิมครับนี่
โอ้ทับทิมสยามนี่พี่น้อง ทับทิมสยามภูเขียวครับ
นี่ทับทิมสาม มันกับปนแน่นี่ก็นี่นี่นี่ทองดี
สวนซื้อสวนเราบ่ทันได้ตั้งครับเอื้อนเราเป็นสวนท่านผอ.บุญมีไปเลยเนาะครับอาจารย์ต้นช่วงเนี่ย
ครับผม เออ
อ่าดูแลจากคนเนี่ยครับมาเฮ็ดแปลนแท้ปีนี้แหม
ปีนี้ พอดีช่วงนี้มีมีมีญาติมาอยู่นำนะครับ
โอ้มีญาติมาอยู่นำแล้ว
ครับเพิ่นก็มาซอยเฮ็ดแหน่
เพิ่นก็มาซอยเฮ็ดสวนเลย
นะครับ ซอยเฮ็ดสวน หญ้าเหยื่อเพิ่นก็ตัดแทบทุกมื้อละ
ท่านผอ.ลูกเด้ครับมีส่วนร่วมบ่ท่านผอ.ลูกอ่ะ
ลูกชายอ่ะ
ครับ
ก็มีส่วนร่วมแหน่ตามเวลาเขาเนาะแนวเขาก็ยากวัดวานละเฮา
เป็นเป็นฝ่ายการตลาดให้บ่ครับเนี่ย
เฮาเฮาก็บ่อยากอาศัยเขาแต่ว่าเรื่องการตลาดก็อาศัยเขาละ
ครับ
อาศัยลูกแล้วเพราะเขาคนรุ่นใหม่เนาะเขาเก่งเทคโนโลยี
ครับ เขาปลูกกว้างขวางอยู่เนาะ
แต่ว่าเฮานี่ เฮานี่เป็นผู้เฮ็ด
โอ้แต่ละต้นก็ดกดกบางต้นก็บ่มีดอกต้นนี้ก็เป็นโล่งๆนะครับเป็นได้นี่
ต่อไป ครับ บางต้นบ่บ่บ่ดก
อืมแต่ว่ากิ่งก้านงาม
ต้นนี่นะ
ต้นนี้อะดกพี่น้อง
ต้นดกกระดก
ปาดมาปีไก่ว่าเป็นง่าขาวๆปีนี้มันง่าเกี้ยงเลยอาจารย์เจ้าฝีมืออุกฉกาจดีแท้นี่
ครับ เพราะว่าตัดตัดแต่งออกให้มันโล่ง
อ๋อ อ๋อต้นนี้มันได้เป็นสาวหน่วยพุ่นเลยนี่ไหมครับ
<laughs> ไกลพุ่นละ
พี่น้องเบิ่งเราเฮ็ดงามงาม
เออ ได้อยู่ ครับ
ปีปีกายนี่มันยังเป็นทรงผมอยู่ได้เนาะอาจารย์แม่นบ่ครับ
ครับ
อ่า
สิ้นเดือนนี้ล่ะเพิ่นว่าสิมาตัดให้ว่าซั่น
โอ้แสดงว่าเริ่มแก่แล้ว
ครับครับ
ถึงฤดู
เพราะว่ามันมันสิเริ่มแก่มาแต่ อ่า พอมันหกเดือนเนาะมันก็เป็น
ครับ
มกรา
โอ้แสดงว่ามีพ่อค้ามาจับจองแล้วติครับเนี่ย
ช่วงกุมภากุมภามีนานี่ล่ะมันเริ่มเป็นมาเฮาก็ นี่ล่ะก็กรกฎาสิงหาล่ะครับสิงหานี่เต็มที่ละ
ครับ เดือนส้มโอเด้เนาะครับเดือนสิง
กรกฎานี่ก็เริ่มแก่
อันนี้เลยครับเป็นหยังเนี่ยครับ
เออ อันนี้
แนวดักแมงวันทอง
แนวล่อแมลงวันทองครับเนี่ย
อ๋อ
ปีนี้แมลงวันทองระบาดหลาย
แม่นครับอยู่นำบ้านเอาบักม่วงมาไว้ก็เต็มอยู่
โอ้ยอย่ามันมันหลายหลาย อันนี้มาเจาะเจาะปุ๊บมันสิเหลือง
อ๋อ
เป็นยางออกมาแล้วก็สิหล่น
ครับ อ๋อคัน
แต่ว่า ในเนื้อมันบ่เข้าดอก
ครับ
มันมันมีพรมด้วย
มันก็สิผิวบ่สวยเนาะ
ต้นอันนี้ มันสิมีพรมกันไว้
ครับ
เออมันมันสิบ่เข้าในเนื้อส้มโอปานใดมันออกไป
ขนาดว่าส้มโอนี่เปลือกหนามันยังมาเจาะอยู่เนาะครับอาจารย์
ครับเปลือกมันหนา เปลือกหนาพร้อมแล้วก็มีพรมมีหยังกันไว้ แล้วก็ส่วนที่เข้าในเนื้อนี่ โอ้ยากอยู่ แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้ผลผลิตเราบ่สวยงามวัดวาละ
ครับ
ครับ
ปีนี้คือเน้นความสวยงามเด้ครับไปพ่อค้าตีตลาดเมืองนอกที่ท่านครับนี่
<laughs> ก็ว่า <laughs> ว่าซั่นล่ะก็
โอ้มีพ่อค้ามาจับจองแล้ววันทอปีเนี่ย
ครับครับครับเพิ่นมาจองไว้แล้ว
นานเห็นได้ใช้ปั้นสิได้กินกันครับปีเนี่ยเบื้องต้นนี่พี่น้อง
ไปบ้านก็ ก็เหลือจากเพิ่นเก็บล่ะครับ
โอ
ได้ได้ตามไซส์ตามขนาดของเพิ่นเด้
้ ป๋าจะว่างาหักเบิดกว่า
พอเพิ่นเอานี่เพิ่นบ่เอาบ่ทุกหน่วยดิ
ครับ
เพิ่นสิเอาแต่ตามไซส์เพิ่นส่วนใหญ่สิเอาหน่วยบ่เกินสองโล
โอ้ โอ้ ครับหน่วยใหญ่ค่อยได้กินครับ
อันหน่วยแท้หน่วยแท้เพิ่นก็บ่ใครอยากเอา
นี่ล่ะต้นนี่แหละหน่วยบักใหญ่เลยเนี่ย
ซั่น
แต่ส่วนมากส้มโอก็หายากเด้ล่ะแม่นบ่หน่วยละสองโลนี่
แปลกคือกัน อ่า
เพิ่นสิเอาเกรดโลหนึ่งถึงโลครึ่งนี่ล่ะมาตรฐาน
ครับมาตรฐานเพิ่นวางซั่นล่ะโลกว่าๆอืมบ่เกินโลเจ็ดโลแปด
ครับ ส้มโอหน่วยละสองโลก็บ่ค่อยเห็นคือกันเด้ครับแต่ต้นนี้หน่วยใหญ่อยู่เนาะ
ครับ
เบิ่งดูครับของเราอ่ะโอ้รักษาสวนสะอาดสะอ้านดีเนาะครับท่านผู้น่ะ
ปีกาย ปีปีกายเนาะเจ้ามาเนาะ
มันทันพอปีบ่มันเป็นหน่วยปีแรกหรอกมา
เออ แตกต่างกันบ่ แตกต่างกันหลาย
ยังว่าเพิ่นเราเพิ่นนั่นว่ามันได้เป็นเอาผมว่ามันเป็นฮอดยามส้มโออีกแล้วหรือซั่น
ครับ
ว่าเบิ่งดิพี่น้องเบิ่งดู ส่วนเราก็เปลี่ยนดีดี อาจารย์บ่ซื้อควายมาเลี้ยงกินหญ้าในป่าส้มโอหรือไง
โอ้ ยใหญ่เว้าต่อเลี้ยงเลี้ยงสัตว์นี่
มันสิมาหานส้มโอเจ้าติ
บ่ไหวดอก เขาแล้วสู้บ่ไหว แต่แต่เล่นกับต้นไม้ก็
โอ้ <laughs>
ขนาดมันบ่ แอวบ่หยังเป็นมันก็ยังนั่นอยู่
อืมเบิ่งแต่ละหน่วยเบิ่งหน่วยนี่งาสิหัก
โอ้ย คันมันหนุ่มกว่านี้ก็สิไคล่ะ
โอ้โหมันหนักอยู่แล้วนี่แม่ครับพุ่นน่ะ
หนักหนักครับครับ
เห็นว่างากล้องเบิดไหมครับเบิ่ง
คือหน่วยหลังๆบ่ขาดสองโลนะจังซั่น
พุ่นน่ะหน่วยละสองโลพุ่นนี่ครับของเราเนี่ย
ครับ บ่ขาดสองโล
สวนส้มโอทับทิมสยามโด่งดังของอำเภอภูเขียวเด้พี่น้องเนี่ยเบิ่งดู บ่แม่นดังแต่บ้านแท่นเด้อภูเขียวก็มีแล้วเด้สวนส้มโอเนี่ย
อืม
แต่บรรยากาศดีกว่าบ้านกว่าเมืองเพิ่นอีกเป็นบ่ท่านผออยู่ติดภูตะเภาเลยพี่น้องครับ อืมแต่ว่าต้นนี้ก็เป็นหน่วยสองหน่วย
อืมๆแถวนี้บ่ค่อยหน่วยบ่ดก
นี่
มันงดน้ำบ่ได้
นั่น งดน้ำโอ้ต้องงดน้ำก่อนดีครับก่อนสิเอาหน่วยอะ
ครับ งดน้ำด้วย งดน้ำเป็นเดือนกว่า
นี่พี่น้องเบิ่งวิวเราดูสวยบ่พี่น้องครับ ส้มโอแล้วนี่สวนเราบ่ต้องเฮ็ดหัวยากพี่น้อง คนนั้นครับเบิ่งดูพาชมสวนเรา
ชมสวน
ส่วนแรกส่วนมากก็ดูแล้วเองเลยบ่ครับท่านผอ
พี่น้องเนี่ยเนี่ยเบิ่งเรื่องมันออกดอกอีกแล้วเด้เนี่ย
นั่นออกดอกอีกแล้ว
มึงดูเนี่ย
มันเป็นดอกเบิดปีเลยติครับส้มโอนี่
เขาก็ว่าจั่งซั่นล่ะ
อืมว่าแต่เขาสิเอาช่วงใดซื่อๆแม่นบ่
เจ้าเป็นเบิดปีแต่ว่าถ้าถ้าถ้ามันเป็นหน่วยคันบ่แม่นหน้าฤดูของมันนี่ก็ หน่วยมันสิบ่ปานใดรสชาติบ่ดีปานใด
รสชาติบ่ดีแล้วอันนี้มันเป็นโรคหรือเป็นอิหยังครับเนี่ย
ครับ ถ้าถ้าช่วงนี้รสชาติดี
เขาเอิ้นเป็นหยัง
อันนี้เขาเอิ้นโอ้เนี่ย
ครับ
อันนี้ไอ้เพลี้ยเพลี้ยไฟกินแต่แต่เป็นยอดอ่อน
ยาลง อ๋อ
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นหนอนช่อนใบเนี่ย
นี่หนอนชอนใบ
นี่หนอนช่อนใบครับ
อ๋อเอายาธรรมดานี่ล่ะฉีดแม่นบ่ครับ
ครับ แต่ว่าตอนแล้งๆเนาะ แตกออกมายอดใดเนี่ย เพลี้ยกินเบิดเป็นเป็นกุ้ง
นั่น <chuckles>
เออเป็นก้านธูป
อ๋อ
มานี่เขาเขาก็ฉีดยาฉีดหยังป้องกันตลอดทุกระยะเจ็ดมื้อสิบมื้อ
ครับ ครับ
บ่อยู่อ่ะ
<chuckles>
มานี่พอฝนลงท่านแล้วหายเบิด
อ้าว
เอ๊ะแปลกคือกันผมก็คือกันมันออกไป
แสดงว่าต้องเฮ็ดสปริงเกอร์ฝนเทียมเด้อครับบัดนี้
มันสิเป็นน้ำฤดูมันนี่จังได๋
นี่พี่น้องครับเห็นบ่โอ้ปีนี้ส้มโอเรา
เออ เนี่ยกำลังแตกยอดใหม่อีก
ทรงพุ่มแตกก็ดี
ครับ
กิ่งพันธุ์นี่ครับท่านมีขายบ่ท่านบ่ซุมื้อนี้
กิ่งพันธุ์นี่ ว่าสิ ตอนบัดนี้มันมันมันบ่มีเวลา บัดนี้สิเริ่มแล้วบัดนี้เพราะว่ามีมีมีพี่น้องมาซอย
<chuckles> ครับ อ๋อมี
ว่าสิสิสิเริ่มตอนอยู่
เพราะว่าคนมาชิมส้มโอก็สิอยากได้ไปปลูกเด้เห็นสวนเจ้างามแม่นบ่นี่
นั่นล่ะก็เห็นใจพี่น้องอยู่ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่า
เบิ่งดูครับแต่ละต้นเราอะ
เอ่อเฮ็ดบ่ทัน
เป็นได้สองปีแล้วครับแต่ว่าปีหน้าเราว่าเราสิจัดเต็มกว่านี้อีก
อ่า ปีหน้าว่าสิ
ทั้งเป็นหน่วยทั้งแตกยอด
นั่น ลองเบิ่ง ครับ กำลังแตกยอดใหม่
แต่ว่าระดับชาวบ้านสิได้กินอยู่คันซื้อหลายๆนี่พ่อค้าเพิ่นมาเหมาแล้วเด้อพี่น้องครับ
ครับเพิ่นมาเหมาก่อน
เพิ่นมาจับจองไว้นี่เป็นราคาประกันบ่ครับท่านผอ
เอ่อเพิ่นก็ให้ละราคาตาม ก็แล้วแต่เพิ่นที่ให้ล่ะครับก็ตามราคาที่เพิ่นว่าล่ะ
อืม
สามเท่าไหร่สี่สิบ
นี่พี่น้องเบิ่งหน่วย
สี่สิบหรือห้าสิบนี่ล่ะต่อโลว่าซั่น
หน่วย อ๋อ
มันเป็นนำช่วงวะ
ครับ นี่หน่วยเกี้ยงงามๆนี่พี่น้องเกี้ยง
ช่วงแรกก็
มันหล่นเค็นเลง
เพิ่นก็ให้สูงบัดนี้ก็ ช่วงนี้มันหน้าส้มหลายมันก็ราคามันลงแหน่ธรรมดา
ปีนี้ทับทิมสยามมันคือบ่ค่อยมีมีอันขวัญแหลมๆครับท่านผอ ปีกายคือขวัญแหลมงามอยู่
อ้าว จังหวะปีนี้เนี่ยมันมันมันบ่นั่น
ปีนี้มันคือมัน มันคือกลมไปเบิดเลย
เป็นกลมๆไป <laughs> ผมก็งงคือกัน
<chuckles> ปีที่แล้วมันหน่วยงามอยู่เลยเนาะที่เจ้าปิดโจน
ครับหน่วยหน่วยเป็นขั้วดีดีต่อ
ครับหน่วยเป็นขั้วแหลมๆ
อ่า
ตามมาตรฐานทับทิม
อันนี้มันนี่มันมึน
เดี๋ยวนี้มันสิบมนก็ท้องดีเบิดแล้ว <chuckles> นี่พี่น้องครับอันที่จริงมันต้องเป็นหน่วยจังซี่เด้นี่
เออ เออหน่วยสั่นน่ะ
นี่หน่วยลีๆมีขวดยาวๆจังซี่ครับ แต่ปีนี้ลองเบิ่งดูพี่น้องมันกลมเบิดแล้ว <chuckles> โอ้ทั้งพี่ก็ดกดีหน่วยก็ออกมนๆหน่วยบ่เขียวเข้มปานใดเนาะท่านแม่นบ่น่ะ
แม่นอยู่
นี่มันเป็นน้ำดินภูตะเภาบ่
จังหวะ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งวิวเราดูภูตะเภา
มีส่วนแน่แหละ
อยู่ทางขึ้นภูเลยครับวิวสวยสวย ทำสวนหลังเกษียณ
มักหยังดอกมักมัก มักบรรยากาศสวน แนวใจนะ
คนมันก็มักจั่งซี้ล่ะเนาะครับท่านแม่นบ่เจ้าว่า
ครับ มันมันก็ได้เข้ามาในสวนในหยังก็เป็นมีความสุขจั่งใดบุ
ชีวิต ได้ทำสวนได้เงินแล้วได้ความสุขของเราพุ่นน่ะพี่น้อง
บอกบ่ได้ อันนี้อันนี้
แต่ว่าก็ได้เมียได้เฮียย้อนอยู่เด้อครับ
นี่หน่วยบ่สมบูรณ์ไปกิน
<laughs> เราเฮ็ดสวนหลาย <laughs> นี่เป็นคลิปพิเศษเด้อครับผมมาสร้างเรามื้อบรรยากาศครึ้มๆเนาะท่านผอ.เนาะ <laughs> ผมมาแล้วผมก็เลยมาแวะเราบ่พี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆเบิ่งดูครับพุ่นน่ะ
อ่า ครับ ครับครับ มาแวะเล่นนำคนเคยมา
ครับก็เลยมาชมถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมค่ะ เอฟ ซี เราครับ เอฟ ซี ท่านผอ.แล้วขึ้นฮอด
<laughs>
คือบ่ไปเยี่ยมไปยามเนี่ยถึงหน้าส้มโอแล้วนะพี่น้องผมคาได้ขึ้นไปเบิ่งสวนทุเรียนอยู่ครับช่วงนี้ก็ได้
ครับ
นี่งวดนี้ก็ได้มาชมของท่านผอ.แล้วแล้วพุ่นครับเบิ่งสวนเราดูระวังระบบระเบียบดีๆดีเลยครับ ผมเน้นพาชมสวนเด้อครับคลิปนี้พี่น้อง เพราะคลิปงวดก่อนนั่นถามเราดีแล้วเนาะว่าเราปลูกจังไดระยะเท่าใดแม่นบ่ครับท่านผอ.
ครับครับเจ็ดคูณเจ็ดครับ
นี่ นี่เจ็ดคูณเจ็ดเมตรเด้อครับปุ่นเบิ่งแถวดีบ่พี่น้อง
เป็นภาพมุมไกล
แถวปุ๊บ แถวออกไปหาทางขึ้นภูเลยครับปุ่นน่ะ แจ่มนี่ครับ
มุมไกลนี่ล่ะ เบิ่งบรรยากาศ
นี่ครับสุดยอดบ่ครับนี่
ยอด
<laughs> เอาเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะท่านผอ.เนาะ
โอเคโอเคได้เลยครับครับ
ผู้ใดสนใจอยากมาเยี่ยมชมหรือว่าอยากมาซื้อผลผลิตก็ฝากเบอร์โทรเพิ่นส่งท้ายหน่อยครับท่านผอ.
อ่าเบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าสองหกหกหนึ่งหนึ่ง
ครับ ติดต่อมาได้เลยครับผอ.บุญมีเนาะ
ครับ ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ผมกับท่านผอ.ก็ลาท่านผู้ชมไปซ้ำนี้เด้อครับคันได้รายละเอียดต่างๆก็โทรมาหาเราเอาเองเด้อพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ